จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ทุกๆคนนะคะ สวัสดีแมววังปูนกรุบๆเนี่ย พี่สาก็ อยากจะ มาโชว์ผลงานอีกแล้ว <laughs> มาโชว์ผลงาน ก็คือว่ามีไอเดียออกมาใหม่ๆ ก็ลูกสาวกำลังจะจัด ทำเป็น ส่งทางออนไลน์อย่างเดียวเนาะ ไปดูกันว่าลูกสาวเขาจะจัดฉาก เนี่ยเขาจะตั้งจัดฉากเพื่อจะ ที่ให้คนเขาสั่งในออนไลน์อย่างเดียวเนาะ ไปดูกัน แล้วก็นี่ไงเขาสั่งเครื่องมา หลายอย่างเลยเนี่ย ก็คือไฟแสงสีพร้อม ฉากพร้อม ก็ฉากทุกอย่างพร้อมหมดตอนนี้ก็คือมีอย่างเดียวก็เปลี่ยนผ้าเป็นสีนู่นสีนี้ เพื่อจะโชว์ส่งใน อินเทอร์เน็ตนะ สั่งกันในอินเทอร์เน็ตเอาเนาะทีนี้เนาะ ถ้าเกิดว่า <coughs> ใครจะต้องการอยากได้ผ้าอยากได้เก้าอี้อะไรเงี้ยเนาะก็ลูกสาวก็จัดเตรียมพร้อมตอนนี้ เตรียมพร้อมที่จะถ่ายทำให้มันดูดี นี่ก็คือเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังการจัดเตรียมพร้อม ของลูกสาวคนโต ก็อะไรแล้วแต่หลายๆอย่างเราก็ต้องปรับ ให้มันทันกับสถานการณ์เนาะเพื่อนๆให้ทันสถานการณ์พอดีลูกสาวเขาก็จะ รับช่วงโรงงานต่อจากพี่สาเนาะ จากพี่สาจาก พ่อเขาเนาะ ลูกสาวคนโตก็อายุมากแล้ว25แล้วเขาก็จะรับช่วงต่อพี่สาก็ จะเกษียณนะแต่ยังไม่ได้เกษียณ <laughs> จะเกษียณตัวเอง นี่ก็คือฉากเนี่ยเขาตั้งฉาก อย่างดีเลยของเขานะ เขาเรียนมาทาง ลูกสาวคนโตเรียนมาทางโฆษณาเนาะจบทางโฆษณาเนาะ เข้าทางพอดีเลยเข้าทางที่จะมาช่วยพ่อจบแล้วก็มาช่วยพ่อ ช่วยแม่ได้อย่างสบายก็เขาทำโฆษณาทำอะไรเองทุกอย่างทำเองหมดลูกสาวคนโตเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับ